ในฐานะแฟนฟุตบอลนะครับผมว่าสิ่งที่ฉายภาพความยิ่งใหญ่ของกิจการร่วมทุนระหว่าง BenQ และ Siemens ที่ชัดเจนที่สุดนะครับ มันก็ปรากฏอยู่บนหน้าอกเสื้อสโมสรฟุตบอลดัง อย่างเรอัลมาดริดในปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์มากมาย เดวิดเบคแฮม โรเบโต คาร์ลอส โรนัลโด ลุยส์ ฟาน นิสเตลรอย โอ้โห มีซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับ ยุคกาลาติกอส ของสโมสรเรอัลมาดริด มันเป็นความหวังครั้งใหญ่ในวงการมากๆนะครับ ในตอนนั้นว่า BenQ บริษัทอิเล็กทรอนิกส์จากไต้หวันกับ Siemens บริษัทเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจากประเทศเยอรมนี ตอนนั้นเนี่ยดังมากๆนะครับ การร่วมทุนกันครั้งนี้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะครับ พวกเขาเห็นเคสตัวอย่างระหว่าง Sony Ericsson ในยุคนั้นนะครับ ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ และพยายามทำสิ่งเดียวกัน แต่ทำไมมันเกิดความล้มเหลวอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาย้อนเวลากลับไปในยุค เก้าสิบ สองพัน กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยแบรนด์อย่าง Siemens นะครับ มันเป็นแบรนด์ที่ตอนนั้นเนี่ยแข่งขันกับโนเกียแล้วก็ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดมากๆนะครับ ลองย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน ตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือยังไม่เป็นรูปแบบของสมาร์ทโฟนอย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับ ตลาดโทรศัพท์มือถือในขณะนั้นเนี่ยมีผู้เล่นหลายรายที่มันแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากๆนะครับ หนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่ครองตลาดมานานกว่า สอง ทศวรรษ ก็คือ Siemens Mobile จากประเทศเยอรมนีนะครับ Siemens เองเนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทผลิตโทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงวงการนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยพวกเขาได้เปิดตัวมือถือรุ่น Siemens เอส สิบ นะครับ โทรศัพท์เครื่องแรกของโลกที่มีหน้าจอสี แม้จะเป็นหน้าจอสีแบบพื้นฐานมากๆนะครับ แต่มันถือเป็นก้าวสำคัญมากๆของวงการในตอนนั้นครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย พวกเขาก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งนะครับ ด้วย Siemens เอส แอล สิบ นะครับ โทรศัพท์สไลด์เครื่องแรกของโลกนะครับ ซึ่งมันกลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเวลาต่อมา ความก้าวหน้าของ Siemens ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นนะครับ ในปี สองพันหนึ่ง เนี่ย พวกเขาเปิดตัว Siemens เอส แอล สี่สิบห้า นะครับ โอ้โห รุ่นนี้เนี่ยดังมากๆนะครับ เป็นหนึ่งในโทรศัพท์เครื่องแรก ที่มาพร้อมกับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม และหน่วยความจำที่สามารถเพิ่มได้นะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการหลอมรวมระหว่างโทรศัพท์มือถือและเครื่องเล่นเพลงแบบพกพา ซึ่งหลายปีต่อมาเนี่ย Apple ก็ได้นำแนวคิดนี้ไปพัฒนาต่อจนกลายเป็น iPhone รุ่นแรกนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Siemens ก็คือเรื่องของการออกแบบนะครับ ตอนที่พวกเขาเปิดตัว Siemens เอส แอล ห้าสิบห้า ในปี สองพันสาม ที่เป็นโทรศัพท์สไลด์ขนาดเล็กที่มีรูปลักษณ์สวยงามทันสมัย และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ในปีเดียวกันนั้นเนี่ยพวกเขายังเปิดตัว Siemens เอ็ม ซี หกสิบ หนึ่งในโทรศัพท์กล้องรุ่นแรกที่วางจำหน่ายในยุโรปนะครับ ตามมาด้วยซีรีส์โทรศัพท์แฟชั่น Celebrity ที่มีดีไซน์ล้ำสมัยเป็นอย่างมาก แตกต่างจากโทรศัพท์ทั่วไปในตลาดในยุคนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าแผนกออกแบบของ Siemens เนี่ยถือเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในวงการนะครับ พวกเขาอาจจะเป็นรองเพียงแค่โนเกียเท่านั้นนะครับในแง่ของการออกแบบเครื่องที่มีความสวยงาม และการคิดค้นไอเดียที่มันล้ำสมัยมากๆ พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ที่มันแตกต่าง และกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นจากภายนอกนะครับ เพราะว่าในขณะที่การออกแบบของ Siemens ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก แต่คุณภาพและความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ผู้ใช้จำนวนมากเนี่ยรายงานปัญหาด้านซอฟต์แวร์ ปัญหาแบตเตอรี่ที่มันเสื่อมเร็ว และความทนทานที่มันต่ำนะครับ นอกจากนี้ในขณะที่คู่แข่งเริ่มนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจ Siemens เองเนี่ยกลับไม่สามารถปรับตัวได้ทันตามความต้องการของตลาดนะครับ ในช่วงกลางทศวรรษที่ สองพัน ส่วนแบ่งทางการตลาดของ Siemens เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และบริษัทเริ่มประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนัก ความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ก็ลดน้อยลงไปนะครับ และผู้บริโภคเนี่ยเริ่มหันไปสนใจแบรนด์อื่นๆ ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าออกมา ในขณะเดียวกันนะครับ อีกซีกหนึ่งของโลกในประเทศไต้หวันนะครับ มีบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังอีกชื่อหนึ่งก็คือ BenQ นั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพวกเขากำลังพยายามขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดยุโรปนะครับ แม้ว่าจะมีความพยายามหลายครั้ง แต่ BenQ ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนักนะครับในการสร้างฐานลูกค้าในยุโรป ถึงแม้ว่าผู้ให้บริการเครือข่ายบางรายอย่าง โอ ทู นะครับ จะยอมรับอุปกรณ์ของ BenQ มาจำหน่าย แต่จุดแข็งทางเทคนิคของโทรศัพท์ BenQ เนี่ย มันก็ถูกบดบังด้วยการออกแบบที่มันไม่ได้โดดเด่นและไม่น่าสนใจเลยนะครับ BenQ เนี่ยมีจุดแข็งในด้านเทคโนโลยีและการผลิต แต่พวกเขาขาดความเชี่ยวชาญในการออกแบบและการตลาดในทวีปยุโรปนะครับ ในทางกลับกันนะครับ Siemens เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการออกแบบและฐานลูกค้าที่มีความแข็งแกร่งมากๆในยุโรป แต่กำลังประสบปัญหาด้านการผลิตและต้นทุนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเราลองมองพิจารณาสถานการณ์ของทั้งสองบริษัท การร่วมมือกันเนี่ยมันจึงดูเหมือนเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะว่า BenQ เนี่ยจะได้เข้าถึงตลาดยุโรปได้รับประโยชน์จากความเชี่ยวชาญในการออกแบบของ Siemens ในขณะที่ Siemens เองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากความสามารถในการผลิตที่มีประสิทธิภาพและต้นทุนที่ต่ำกว่าของ BenQ และที่สำคัญพวกเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจ จากความสำเร็จของกิจการร่วมทุนระหว่าง Sony และ Ericsson ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันหนึ่ง นะครับ BenQ และ Siemens จึงตกลงที่จะร่วมมือกัน แต่ก็ต้องบอกว่าข้อตกลงนี้เนี่ยมันแตกต่างจากกรณีของ Sony Ericsson นะครับที่เป็นการร่วมทุนระหว่างพันธมิตรสองรายอย่างเท่าเทียมกัน เพราะการร่วมมือระหว่าง BenQ และ Siemens เนี่ย มันเป็นการที่ BenQ เข้าซื้อกิจการโทรศัพท์มือถือของ Siemens พร้อมกับได้รับสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ข้อตกลงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการซื้อกิจการธรรมดานะครับ Siemens ยังได้ลงทุนเงินจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรให้กับ BenQ เพื่อช่วยให้บริษัทใหม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นนะครับ ดีลนี้เนี่ยได้รับการลงนามในเดือนตุลาคมปี สองพันห้า และ BenQ-Siemens ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมปี สองพันหก การเปิดตัวของ BenQ-Siemens เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมีความคาดหวังสูงมากๆนะครับ พวกเขาเปิดตัวโทรศัพท์สามรุ่นในช่วงแรก ตามมาด้วยอีกหลายรุ่นในเดือนต่อมานะครับ หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆก็คือรุ่น อี เอฟ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ โทรศัพท์พับที่มีดีไซน์ที่สวยมากๆนะครับ และรุ่น เอ แอล ยี่สิบหก รุ่นพิเศษที่ร่วมมือกับ Hello Kitty ที่หวังจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นนะครับ และ อี หกสิบเอ็ด โทรศัพท์ที่เน้นความสามารถด้านเพลงที่ได้รับความนิยมเกินความคาดหมายนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่มันดูสวยงาม ปัญหามันก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าแม้ว่า BenQ-Siemens เนี่ยจะพยายามนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างและมีความน่าสนใจนะครับ แต่ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยกลับไม่ตอบรับอย่างที่พวกเขาคาดหวังเลยนะครับ มันมีโทรศัพท์เพียงไม่กี่รุ่นที่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ในขณะที่บริษัทเนี่ยได้ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับการวิจัยและพัฒนา แต่กลับไม่สามารถสร้างยอดขายที่เพียงพอที่จะครอบคลุมต้นทุนทั้งหมดได้นะครับ ปัญหาใหญ่อีกประการหนึ่งก็คือการบริหารจัดการที่มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าการรวมวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันระหว่างบริษัทไต้หวันและเยอรมันเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากนะครับ แม้กระทั่ง Sony Ericsson ก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกันนะครับ มันมีรายงานว่าเกิดความขัดแย้งภายในองค์กรบ่อยครั้งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องทิศทางการออกแบบและกลยุทธ์ทางด้านการตลาด นอกจากนี้แบรนด์อย่าง BenQ-Siemens ยังไม่สามารถสร้างเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในตลาดได้นะครับ ในขณะที่ Siemens เองเนี่ยเคยมีภาพลักษณ์แบรนด์ระดับพรีเมียมที่มีนวัตกรรม แต่เมื่อมารวมกับ BenQ ทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็ไม่แน่ใจนะครับว่า BenQ-Siemens ต้องการจะนำเสนออะไรนะครับ เป็นแบรนด์ระดับไหน และควรคาดหวังคุณภาพในระดับใดนะครับ และสถานการณ์เนี่ยมันยิ่งเลวร้ายลงอย่างรวดเร็วนะครับ บริษัทเริ่มขาดทุนในอัตราที่น่าตกใจนะครับ เงินทุนที่ได้รับจาก Siemens เนี่ยถูกใช้ไปอย่างรวดเร็ว และไม่มีแนวโน้มว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะครับ และในที่สุดในเดือนกันยายนปี สองพันหก มันเป็นเวลาเพียง เก้า เดือนนะครับ หลังจากที่แบรนด์นี้ได้เปิดตัวออกมา BenQ ก็ได้ปิดการดำเนินงานของ BenQ-Siemens ในยุโรป ส่งผลให้พนักงานกว่า สามพัน คนในเยอรมนีต้องตกงานไปนะครับ การปิดตัวลงอย่างกระทันหันของ BenQ-Siemens เนี่ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ยมันสร้างความตกใจให้กับวงการและสาธารณชนเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในเยอรมนีนะครับ Siemens เนี่ยกลับเป็นฝ่ายต่อต้าน BenQ นะครับมีการกล่าวหาว่า BenQ เนี่ยวางแผนทั้งหมดนี้เพียงเพื่อแย่งสิทธิบัตรของ Siemens เพียงเท่านั้น ไม่ได้มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาธุรกิจโทรศัพท์มือถือในยุโรปแต่อย่างใด และเพื่อช่วยเหลือพนักงานที่ได้รับผลกระทบนะครับ Siemens เองเนี่ยได้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือมูลค่า สามสิบห้า ล้านยูโรโดย ห้า ล้านยูโรเนี่ยมาจากโบนัสของผู้บริหารระดับสูง แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่มีอะไรสามารถช่วยให้ธุรกิจกลับมาดำเนินการได้ และสุดท้ายการดำเนินงานในเยอรมนีก็ถูกปิดตัวลงอย่างถาวร แต่แม้จะประสบความล้มเหลวในยุโรปนะครับ แต่ว่าชื่อของ BenQ-Siemens เนี่ยมันก็ยังไม่หายไปทันทีนะครับ BenQ ยังคงผลิตโทรศัพท์อีก สองสาม รุ่นนะครับภายใต้ชื่อ BenQ-Siemens ในปี สองพันเจ็ด การดำเนินธุรกิจโทรศัพท์มือถือภายใต้ชื่อ BenQ ในเอเชีย แต่ในที่สุดธุรกิจโทรศัพท์มือถือของ BenQ ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ จนสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงในปี สองพันแปด ที่น่าสนใจก็คือในปี สองพันสิบสาม เนี่ย BenQ ได้กลับมาทดลองตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้งนะครับ ด้วยการเปิดตัว BenQ เอ สาม สมาร์ทโฟนระบบ Android แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดนะครับ มาถึงทุกวันนี้นะครับ BenQ ก็ยังดำเนินธุรกิจอยู่นะครับ แต่พวกเขาโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ เช่น จอคอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆมากกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของ BenQ-Siemens เนี่ยเป็นบทเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องการควบรวมกิจการและการร่วมทุนระหว่างบริษัทข้ามชาตินะครับ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม เป้าหมายที่ดูไม่สอดคล้องกันนะครับ รวมถึงการบริหารจัดการที่มันไม่มีประสิทธิภาพ มันสามารถทำลายแม้แต่แบรนด์ที่มีศักยภาพสูงกว่าหน้านี้อย่าง Siemens ได้เลยนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับจากความยิ่งใหญ่นะครับที่เคยต่อสู้กับโนเกียมาก่อนนะครับ Siemens ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งในบริษัทโทรศัพท์มือถือที่เคยรุ่งเรือง แต่ก็ต้องล้มหายไปจากวงการนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ ที่แม้แต่บริษัทที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะล้มหายไปได้นะครับ หากไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงได้ทันที ทุกวันนี้ทั้ง BenQ และ Siemens ก็ยังคงดำเนินธุรกิจอยู่นะครับ โดยมีพนักงานรวมกันหลายแสนคน แต่ทั้งสองบริษัทเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะอยากลืมเรื่องราวเก่าๆนะครับ เรื่องราวการร่วมทุนที่ล้มเหลวครั้งนี้ไปซะมากกว่านะครับ สุดท้ายพวกเขาก็พบสิ่งที่แต่ละฝ่ายทำและถนัดมากกว่านะครับ BenQ กลายเป็นผู้ผลิตจอคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำ ในขณะที่ Siemens ก็โฟกัสที่อุตสาหกรรมหนักพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ BenQ-Siemens เนี่ยมันจึงเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับธุรกิจนะครับในการพิจารณาความเสี่ยงและความท้าทายในการควบรวมกิจการ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ BenQ-Siemens ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลจากพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Wikipedia แล้วก็เว็บไซต์ จี เอส เอ็ม Arena นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ